จังไหนจังสิถนัดวะ
อ่ามึงมึงอย่ามาหากูพี่
ไหนครับประกอบมันนี้เลยบ่
เออประกบ
ข่อยสิมีแห้งงัดไปหาบ่น้อแม่เนาะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมากันค่อยกลับมากัน
มาคือไปไกลแท้
อ่ากรรมการกรรมการเอากรรมการมา
เอาผู้ใหญ่ก็จะโอ้ยโอ้ยแน่ๆมากันไหน
คือไปไกลละ
เอากรรมการมา
ผู้ใหญ่แน่เนาะ
ไปไกลละ
เอ้ยพอจับแล้วเนาะ
เอาไป เอาเด้อหนึ่งสองสาม
ไปไกล
มาเว้ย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 เดี๋ยวด้วยหัวมันลงแล้วเว้ยมาเว้ย
จุดไกลปวดเว้ย
ข่อยบ่ทันได้ออกแห้งซำเด้เมื่อกี้เนี่ย
โอ้มันแข็งแห้งอีหลีโว้แข็ง
แห้งแล้ว
ข่อยบ่ทันได้ออกแห้งซำเด้
ละละ
มันทำทาหรือเปล่าวะ
เอาอีกอย่างยกเนี่ย
บอพิษแผลทาได้พิษทาเบิ่ง
เอาอีกเอาอีกอย่างยกอีกยก
ไปมาเนี่ยสู้อะไรแล้ว
บ่ทันได้ออกแห้งเลยนี่
เฮ้ยมันบ่แม่น
เออ
นี่ดิ
ไอ้บ้าบอก
แห้งอีหลีว่ะ
กูแต่ว่าจับมือกูเมื่อกี้แม่งโคตรแข็งเลยกูกูจนลอยเนาะเมื่อกี้นะกูไปให้งานมันจันทร์แสดงว่ากูป่วยเลย
ไวอีกแล้ว
หลักฐานหลักฐานเอาหลักฐาน
อาเรื่องล่าอีกแล้ว
เอาหลักฐานนั่นนี่นะ
กลางกูเสียยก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 แขนมาขึ้นแล้ว
ล่า
โอ้คืออยู่เลย
ที่ไหนนี่
เออมาคืออยู่
คืออยู่เลยคืออยู่เลยก่อน
คือวะคือวะ
เออยกแขนท้ายยกแขนมาขึ้นคืออยู่คืออยู่
หน่อยดิเอาลงพี่โลนี่